ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ฝันแบบนี้มักเป็นจริง มีโชคภายใน สามวัน เจ็ดวัน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวเกี่ยวกับความฝันที่เกิดขึ้นในขณะที่เรานอนหลับ หลายๆคนเชื่อว่านั่นคือลางบอกเหตุล่วงหน้า หรือเหตุการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นภายในไม่ช้า แต่ใครหลายคนก็ไม่เชื่อเรื่องของความฝัน เพราะคิดว่านั่นคือการที่เรากินอิ่มมากเกินไป จริงๆแล้วความฝันก็คล้ายนิมิต บางครั้งในขณะที่เรานอนหลับ เราอาจนิมิตไปถึงเรื่องดีๆก็ได้ แต่บางคืนก็อาจนิมิตเป็นเรื่องร้ายก็มี แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าฝันนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ แน่นอนค่ะ ก็เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆ อุบัติขึ้นหลังความฝันแล้วนั่นเอง ทีนี้มารับฟังตำราความฝันไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าความฝันในแต่ละวันมีความหมายว่าอย่างไร หมายถึงใคร หรือจะเกิดขึ้นกับใคร เชื่อเลยว่าหลายท่านอาจไม่รู้มาก่อน มาเริ่มกันที่ฝันวันอาทิตย์ ฝันดีหรือฝันร้ายในวันนี้จะเกิดแก่บุคคลส่วนรวม หรือผู้เป็นใหญ่ที่เกี่ยวข้องใกล้ชิด ฝันวันจันทร์ ฝันในคืนวันจันทร์ เป็นฝันที่เกิดแก่ญาติสนิทและมิตรสหายของเรา ฝันวันอังคาร เรื่องของความฝันของวันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะฝันคืนนี้จะบังเกิดแก่บิดามารดา หรือผู้ปกครองของเรา ฝันวันพุธ ถ้าคุณหลับแล้วเกิดความฝันขึ้นในวันพุธ นั่นหมายถึง ความฝันจะเกิดกับสามีภรรยา หรือบุตรหลาน ฝันวันพฤหัสบดี ฝันนี้ดีหรือร้าย จะเกิดกับครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่อบรมสั่งสอนค่ะ ฝันวันศุกร์ ฝันคืนวันศุกร์ ฝันนี้จะบังเกิดกับข้าทาสบริวาร สัตว์ และสิ่งของเครื่องใช้ หรือคนในบ้าน ฝันวันเสาร์ ฝันคืนวันเสาร์ ความฝันดีหรือฝันร้าย จะเกิดแก่ผู้ฝันทั้งปวงค่ะ เราจะเห็นว่าความฝันในแต่ละคืนก็บังเกิดกับใครๆไม่เหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของสถิติในตำราที่สั่งสมกันมายาวนานค่ะ แต่ทางหลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ปรากฏพบเจอ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทีนี้เรามาพูดถึงเวลาของการฝันบ้าง ตรงนี้แหละที่บ่งบอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เวลาใด มาเริ่มกันที่หากคุณฝันตอนกลางวัน ฝันกลางวันตามตำราว่าไว้ว่า ความฝันในขณะนี้เรานอนหลับในเวลากลางวัน จะเป็นการบอกกล่าวของครูบาอาจารย์ทางไสยศาสตร์ หรือพระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชานับถือ มาบอกให้เป็นลางให้เรารู้ แล้วก็เป็นความฝันจากความรู้สึกนึกคิดเท่านั้น ซึ่งอาจจะบอกให้รู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้า หรือไม่เกิดขึ้นก็เป็นได้ค่ะ ฝันหัวค่ำ ถ้าเรานอนหลับแล้วเกิดความฝันในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ความฝันนี้จะเป็นจริงและปรากฏได้ แต่อาจต้องใช้เวลายาวนานเป็นครึ่งปีแรมปีเลยทีเดียวค่ะ ฝันตอนดึก ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลาตีสอง หากคุณหลับและเกิดความฝันขึ้น ความฝันนี้จะปรากฏเป็นจริงภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ฝันรุ่งสว่าง ที่สุดของความฝันแม่น ต้องยกให้กับคนที่ฝันตั้งแต่เวลาตีสองไปจนถึงสว่าง ความฝันนี้ถือว่าเป็นจริงได้ในเวลาอย่างรวดเร็ว เพียงภายในสามวัน และไม่เกินสิบห้าวัน ท่านผู้ฟังคะ บางท่านอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ความฝันในแต่ละวันนั้นมีความหมายและหมายถึงอะไร อย่างน้อยเราก็เชื่อว่า ความฝันที่เป็นลางบอกเหตุ อาจช่วยให้ทุกคนทำอะไรได้อย่างระมัดระวังตัวเองมากขึ้นค่ะ ไม่มากก็น้อย เพราะมนุษย์ไม่ใช่แต่จะฝันดีเพียงอย่างเดียว และทีนี้มาติดตามรับฟังว่า หากคุณฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ คุณจะมีโชค สามารถนำไปตีความฝันเป็นตัวเลข และนำไปเสี่ยงโชคได้ค่ะ หนึ่ง หากฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา ความฝันนี้ถือว่าเป็นความฝันที่แม่นยำที่สุดค่ะ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า หากฝันเห็นเป็นความฝันบอกโชคที่ดี ปลาจะมีโชคลาภมากน้อยตามจำนวนและขนาดของปลาที่เราจับได้ เลขเด็ดที่เสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ เลข แปดห้า เลข แปดเจ็ด เลข แปดแปด และเลข แปดเก้า ค่ะ สอง หากฝันเห็นกุ้ง ปู หอย นั่นคือเป็นความฝันที่บอกโชคดี ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต มากน้อยตามปริมาณกุ้ง ปูหอยที่เราจับได้ เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ เลข ห้าศูนย์ เลข ห้าหนึ่ง เลข ห้าสี่ เลข หกสี่ เลข เจ็ดเก้า เลข แปดเก้า และเลข แปดแปด ค่ะ สาม หากฝันเห็นกบ หรือฝันว่าได้จับกบจำนวนมาก หรือได้ยินเสียงกบร้อง ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันกำลังจะมีโชคมีลาภ ส่วนจะมากน้อยก็ดูตามจำนวนกบที่เราจับได้ หรือปริมาณเสียงกบที่ร้องว่ามากน้อยแค่ไหน เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ เลข หนึ่งหนึ่ง เลข สองสอง เลข สองเก้า เลข ห้าห้า และเลข ห้าเก้า ค่ะ สี่ หากฝันเห็นไก่ หรือฝันว่าจับไก่ไว้ในเล้า หรือเอามาปรุงเป็นอาหาร ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า จะมีผู้นำโชคลาภก้อนโตมาให้ถึงที่บ้าน คนแปลกหน้าจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้ เลขเด็ดที่ควรเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ เลข ศูนย์เก้า เลข หนึ่งเก้า เลข สองเก้า เลข ห้าเก้า และเลข แปดเก้า ค่ะ ห้า ฝันว่าได้เห็นทองคำ สร้อย กำไล แหวน เข็มขัดที่เป็นทองคำ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นฝันบอกโชคดี มีความแม่นยำมากทีเดียวค่ะ เป็นฝันที่เป็นมงคลแก่ตัวผู้ที่ฝันอย่างแน่นอน และเชื่อกันว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตในเร็ววัน เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ห้าเก้า แปดเก้า และ เก้าเก้า ค่ะ หก หากฝันว่าได้เห็นคนตาย หรือซากศพที่เน่าเปื่อย โลงศพ งานศพ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นความฝันที่บอกโชคดีที่แปลกประหลาดพอสมควร เพราะฝันเห็นเรื่องที่น่าหวาดกลัว แต่กลับจะทำให้ผู้ที่ฝันมีโชคลาภ เป็นความฝันที่เชื่อกันมาแต่โบราณว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต เลขเด็ด เสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ เลข หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ ห้าสี่ ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ และ แปดแปด ค่ะ เจ็ด หากฝันว่าได้เห็นนก หรือสัตว์ปีก จำพวกนกต่างๆ หากฝันว่าได้จับ หรือบินเข้ามาหา ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภเข้ามาหาถึงเรือนชาน เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ เลข ศูนย์สอง หนึ่งสอง หนึ่งหก สองหก และ ห้าสอง ค่ะ แปด หากฝันว่าได้เห็นโรคเรื้อน หรือมีแผลผุพองตามร่างกาย ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้จะบอกเหตุให้เรารู้ว่า จะมีผู้นำโชคลาภมาให้ เป็นฝันที่มีความแม่นยำมาก เชื่อถือกันมาแต่ครั้งโบราณ ยิ่งแผลผุพอง เน่าเฟะมากๆ ยิ่งจะมีโชคลาภมาก เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด และ เก้าเจ็ด ค่ะ เก้า หากฝันว่าได้เห็นพญานาคราช หรือมังกร งูใหญ่ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้บอกว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต เป็นฝันที่เชื่อถือกันมาแต่ครั้งโบราณ ว่ามีความแม่นยำสูง เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ เลข สี่แปด ห้าแปด หกแปด หกเก้า และ แปดเก้า ค่ะ สิบ หากฝันว่าได้เห็นอวัยวะลับของผู้ชายหรือผู้หญิง ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นฝันที่มีความแม่นยำมากๆ ที่ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตทีเดียวค่ะ แต่ท่านว่าห้ามไปเล่าความฝันให้ใครฟัง เพราะจะทำให้โชคลาภที่ควรได้หายวับไป เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก ห้าสี่ หกสี่ หกเก้า และ หกหก ค่ะ บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ